สวัสดีครับ Fun English English Fit and Fun by ครูพี่เสาสุทธิพงษ์บรรยง วันนี้เรามาทบทวนเทคนิคการทำข้อสอบเรื่อง Agreement of Subject and Verb ครับ Agreement of Subject and Verb ก็คือการใช้กริยาให้สอดคล้องกันกับประธานของประโยคนั่นเอง ซึ่งข้อสอบลักษณะนี้เป็นข้อสอบยอดฮิตอีกประเภทหนึ่งที่ออกข้อสอบได้ทุกระดับครับในเรื่องของ Agreement of Subject and Verb ก็จะมีคำเชื่อมประธานในกลุ่มต่างๆ มาให้ดู ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับอาจารย์ก็จะนำกลุ่มแรกมาให้พวกเราได้รู้จักนะครับ ซึ่งตัวเชื่อมกลุ่มแรกที่อาจารย์นำมานะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ 3 ตัว ตัวที่ 1 ครับ เราออกเสียงว่า either either นะครับ ตัวที่ 2 ครับ เราออกเสียงว่า neither neither ครับ ตัวที่ 3 ครับ เราออกเสียงว่า not only ครับ อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงครับ ตัวที่ 1 ครับ either เราสามารถออกเสียงได้ว่าเป็น either ก็ได้นะครับ ถ้าเราออกเสียง either จะเป็นแบบอเมริกัน แต่ถ้าเราออกเสียงว่า either จะเป็นแบบอังกฤษครับ ในส่วนข้อที่ 2 ครับ neither นะครับ ถ้าเราออกเสียงว่า neither จะเป็นแบบอเมริกันครับ แต่ถ้าเราออกเสียงว่า neither neither จะเป็นแบบอังกฤษครับ คราวนี้ either neither กับ not only เขาจะมาคู่กันนะครับคำที่เขามาคู่กันก็คือคำนี้ครับ or nor but also เพราะฉะนั้นข้อที่1นะครับคำเชื่อมคำที่ 1 ก็คือคำว่า either จะมาคู่กับ or neither จะมาคู่กับ nor not only จะมาคู่กันกับ but also การอธิบายนิดนึงนะครับ S1 นะครับ S1 นะครับในที่นี้ก็จะหมายถึงประธานคนที่1นะครับส่วน S2 ก็คือประธานคนที่ 2 เพราะฉะนั้นคำเชื่อม either or neither nor กับ not only but also ก็จะเชื่อมประธาน 2 ตัวเข้าด้วยกัน คราวนี้สิ่งที่ถ้าเราจะต้องจำนะครับก็คือดังต่อไปนี้นะครับ verb ตาม S2 verb นะครับตอนนี้เราเรียนเรื่องของการใช้กริยาให้สอดคล้องกับประธานของประโยค ก็คือ agreement of subject and verbs ถึงแม้ว่าจะมีประธานทั้งสองตัวคือ S1 กับ S2 แต่ verb ที่ใช้ตามต้องตาม S2 ครับจำไว้นะครับ เพราะฉะนั้นกริยาของประโยคที่จะใช้เมื่อมีคำเชื่อม either or neither nor not only but also กริยาที่ต้องใช้คือใช้ตามประธานตัวที่ 2 นั่นเองนะครับจำไว้ให้ดีนะครับ คราวนี้เรามาดูความหมายของมันครับ ความหมายตัวแรกนะครับ Either or นะครับ ความหมายตัวแรก either or นะครับ ความหมายของมันก็คือนะครับไม่คนใดก็คนหนึ่งนะครับ ตัวที่ 2 ครับ neither มาคู่กับ nor ครับ neither nor ความหมายคือไม่ใช่ทั้งสองคน เป็นความหมายในเชิงปฏิเสธนะครับสำหรับ neither nor นะครับ และตัวที่ 3 คือ not only มาคู่กับ but also ความหมายของมันถ้าเราเป็นภาษาไทย เราจะแปลว่าไม่ใช่เฉพาะคนนี้ แต่รวมทั้งคนนี้ ความหมายโดยรวมก็คือ แปลว่าทั้งสองคนนั่นเอง อีกครั้งหนึ่งนะครับ either or แปลว่าไม่คนใดก็คนหนึ่งในสองคนนั้น ส่วน neither nor แปลว่าไม่ใช่ทั้งสองคน และตัวที่ 3 คือ not only but also แปลว่าไม่ใช่เฉพาะแต่รวมทั้งครับ ต้องจำให้แม่นนะครับ either or neither nor not only but also verb ตาม S2 S2 ก็คือประธานตัวที่ 2 นั่นเองนะครับ เราลองมาทำข้อสอบนะครับ agreement of subject and verbs กลุ่มคำเชื่อม either or นะครับ neither nor กับ not only but also กันดูนะครับ ตัวที่หนึ่งครับ number one ครับ Neither Tony nor his friends gone home นะครับ คราวนี้เรามาดูคำเชื่อมนะครับ ข้อที่ 1 ก่อนเลยนะครับ เราเห็นคำเชื่อมนะครับ มันจะมาคู่กันนะครับคำเชื่อมก็คืออะไรครับ neither มาคู่กับ nor นะความหมายก็คือไม่ใช่ทั้งสองคนนะครับเช็คประธานเลยครับ S1 คือ Tony นะครับ เป็น S1 ครับ S2 คือ his friends นะครับ สังเกตนะครับ his friends Tony เป็นประธานเอกพจน์ his friends สังเกตครับ friends เติม s เป็นประธานพหูพจน์พหูพจน์ก็คือความหมายมากกว่า 2 คนนั่นเอง เพราะฉะนั้น neither Tony nor his friends ความหมายก็คือไม่ใช่ทั้งสองคนนะครับก็คือไม่ใช่ทั้งโทนี่แล้วก็เพื่อนของโทนี่ เมื่อกี้เราเรียนสูตรไปแล้วว่า neither มาคู่กับ nor verb ที่ต้องใช้ใช้ตาม S2 เพราะฉะนั้น S2 ก็คือตัวที่อยู่หลัง but or nor ใช่ไหมครับที่เป็นสูตรนะครับก็คือตัวที่อยู่หลัง nor จากสูตรตัวนี้นะครับ neither มาคู่กับ nor นะครับตัวที่อยู่หลัง nor คือ his friends เป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้น verb ที่คุณครูให้มานะครับ verb ที่ให้มาก็อะไรครับ คือ have นะครับ ก็จะมี 2 ตัวคือ have กับ has ครับ คราวนี้เมื่อประธานเราจะต้องใช้กริยาตาม S2 คือประธานตัวที่ 2 เมื่อประธานเป็นพหูพจน์ครับ friends เติม s เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือคำว่า have นั่นเองครับคำว่า have ครับอ่ะลองแปลความหมายโดยรวมครับ Neither Tony nor his friends have gone home หมายความว่าทั้งโทนี่แล้วก็เพื่อนของเขาตอนนี้ยังไม่มีใครถึงบ้านเลยนะครับ มาดู number two ครับ ข้อที่ 2 ครับ Either John or his friend absent today กริยาที่ครูกำหนดมาให้คือ be ครับ เรามาดูคำเชื่อมกันก่อนเลยนะครับคำเชื่อมคือ either ต้องมาคู่กับ or เท่านั้นนะครับ either ต้องมาคู่กับ or เท่านั้น ความหมายของมันก็คือไม่คนใดก็คนหนึ่งนะครับ เช็คประธานครับ ประธาน S1 นะครับคือ John นะครับ S1 นะครับ ประธาน S2 คือ his friends อีกแล้วนะครับ แต่ verb ที่เราต้องใช้ใช้ตาม S2 คือประธานตัวที่ 2 นั่นเองก็คือคำว่า his friends his friend เติม s ก็คือเป็นประธานพหูพจน์อ่ะเรามาดูกริยาที่ครูกำหนดให้ก็คือคำว่า be ครับ ความหมายของคำว่า be ในที่นี้คือ is am แล้วก็ are ครับ is am are คราวนี้เมื่อประธานที่อยู่หลังคำว่า or นะครับก็คือ his friends ซึ่งเป็นประธาน S2 ประธานคนที่ 2 เพราะฉะนั้นเมื่อประธานเป็นพหูพจน์ ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องที่เราจะเอามาตอบก็คืออะไรครับ are ครับ are นั่นเองครับ number three ครับ ข้อที่ 3 Not only Tim but also James finished the work กริยาที่กำหนดมาให้ก็คือ have อีกแล้วนะครับอ่ะเรามาตรวจสอบคำเชื่อมกันก่อนเลยครับคำเชื่อมก็คือ not only จะมาคู่กันกับ but also เสมอ เช็คประธานครับ S1 คือ Tim ครับ S2 คือ James ครับ James นะครับกริยาที่เราจะต้องใช้ใช้ตาม S2 นะครับ S2 คือ James เป็นชื่อคนหนึ่งคน เพราะฉะนั้นกริยาที่กำหนดมาให้คือ have ครับ ในที่นี้ก็คือคำว่า have กับ has ครับ เมื่อประธาน S2 James เป็นประธานเอกพจน์บุรุษที่ 3 ก็คือคนเดียว เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือ has ครับก็จะได้ความหมายว่า Not only Tim but also James has finished the work ก็คือความหมายของ not only but also คือไม่ใช่เฉพาะคนที่ 1 แต่รวมทั้งคนที่ 2 ความหมายก็คือไม่ใช่เฉพาะทิมแต่รวมทั้งเจมส์ที่ทำงานเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้มาดูการเปรียบเทียบครับ มีประโยคให้เปรียบเทียบระหว่างข้อที่ 3 กับประโยคเปรียบเทียบที่ให้มานะครับ ประโยคเปรียบเทียบนะครับขึ้นต้นด้วยคำว่า both Tim and James have finished the work เราจะสังเกตว่าตัวนะครับคำเชื่อมกันก่อนเลยนะครับคำเชื่อมในข้อนี้นะครับที่ให้มาคือ both ครับ both จะมาคู่กันกับ and เสมอนะครับ both and ประธานตัวที่ 1 คือ Tim ครับ S1 ประธานตัวที่ 2 คือ James เหมือนกันครับ แต่กริยาที่ใช้ ใช้ตาม S2 ไหม เพราะประธานเป็นเจมส์จริง ๆ แล้วมันต้องใช้ has เหมือนข้อที่ 3 แต่ทำไมอาจารย์เขียนมาเป็น have เพราะอะไรครับจำไว้ให้ดีนะครับ both มาคู่กับ and แต่กริยาที่ใช้คือเอา S1 กับ S2 รวมกัน นี่คือข้อยกเว้น เพราะฉะนั้นทีม 1 คนเจมส์1คนก็เป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้นคำตอบมันจึงกลายเป็นอะไรครับ have ตัวนี้นั่นเอง สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ Neither มาคู่กับ nor either มาคู่กับ or not only มาคู่กับ but also และพิเศษก็คือ both มาคู่กันกับ and ถ้า neither nor either or not only but also กริยาที่ใช้ใช้ตาม S2 แต่ถ้า both มาคู่กับ and เมื่อไหร่ก็ตามนะครับกริยาที่ใช้ก็คือเอารวมกันเลยนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพหูพจน์นะครับ รู้ไว้ใช่ไหมครับ ก็มีเทคนิคนะครับให้นักเรียนจำนะครับ เป็นกลอนง่ายๆนะครับ พร้อมแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ Either มาคู่กับ or ถ้า neither ก็เขาต้องรอ nor ไง Not only but also จำไว้ Not only but also จำไว้ verb ตาม S2 ไงคือหลัง but or nor นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ Either มาคู่กับ or ถ้า neither ก็เขาต้องรอ nor ไง Not only but also จำไว้ Not only but also จำไว้ verb ตาม S2 ไงคือหลัง but or nor นะครับ นี่คือเทคนิคการทำข้อสอบ agreement of subject and verbs กลุ่มคำเชื่อมนะครับ Either or neither nor not only but also นะครับ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะครับ ถ้าเป็น either or neither nor not only but also กริยาที่ใช้ใช้ตาม S2 และวิดีโอหน้าเราจะมาพูดถึงคำเชื่อมในลักษณะของ agreement of subject and verb อีกตัวใหม่ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ